กับไกด์ล้านนานะครับผมจาก YouTube Channel The Guide Lanna ครับตอนนี้ผมอยู่ระหว่างทางที่จะเดินทางไปพนมเปญนะครับผม จากเสียมเรียบครับก็นี่ครับเป็นสภาพบ้านเรือนของผู้คนนะครับผมระหว่างทางที่ผมสังเกตเห็นบ้านเรือนของนะครับชาวกัมพูชาเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเป็นประเพณีหรือว่า ความเชื่อหรือว่า เพื่อความสวยงามคือเขาจะให้ความสำคัญกับบันไดเยอะมากครับบันไดทางขึ้นราวบันไดเนี่ยเขาจะทาสีไว้สวยเลยนะครับ ทั้งที่บางบ้านเนี่ยนะครับ ทั้งที่บางบ้านนี่ฝาผนังก็ผุหมดแล้วนะครับแต่ว่าบันไดยังสวยอยู่เลย เดี๋ยวผมจะให้ดู ชัดๆเนี่ยครับ อย่างนี้ครับหลังนี้นะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับบันไดสีเขียวนะครับสวยเลยแต่ว่าบ้านก็นั่นแหละครับ บ้านนั้นสีขาวนะครับ ครับเขาให้ คือเขาเขาเหมือนกับเขา ผมไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอะไรคือบันไดเขาจะสวยมาเขาจะเด่นมากแล้วมันจะทำให้ดูบ้านบ้านแปลกตา นะครับ ไม่ว่าบ้านจะเก่ายังไงนะครับผม หรือว่าเป็นประเพณีอะไรสักอย่างหรือว่ามันมีความหมายอะไรสักอย่างที่ผมไม่แน่ใจ ผมไว้ต้องลองหาข้อมูลดู เนี่ยครับอย่างหลังเนี้ยนะครับ บันไดสีฟ้า ฟ้าแล้วบางหลังก็ไม่ได้ทำ โอ้ตอนนี้รถสะเทือนมากครับเขากำลังทำถนนอยู่นะครับ นะครับอย่างที่เราจะเห็นหลังสีฟ้านี่นะครับ นะครับบันไดสวยเลยนะครับ นะครับด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ นั่นครับอย่างหลังนี้นะครับ ตัวบ้านเป็นจากนะครับผมเนี่ย แต่ว่าบันไดที่ทำจากไม้ยังสวยอยู่เลยครับถึงแม้จะเก่านะครับ ก็แปลกดีครับ ครับเนี่ยครับการเดินทางมาเที่ยวยังสถานที่ที่เรายังไม่เคยมาต่างบ้านต่างเมืองนะครับเราจะได้เห็นอะไรแปลกๆแบบนี้อ่ามีหุ่นยนต์ด้วย เนี่ยครับบ้านเนี่ยนะครับบันไดสวยเลยครับ อ๋อบีบแตรไล่กันซะแล้ว ไม่ว่าหลังเล็กหลังน้อยนะครับ ก็สวยไปอีกแบบบางบ้านเขาเนี่ยครับหลังคาประตูหน้าต่างสีน้ำเงินนะครับสวยดีผมชอบประตูหน้าต่างสีน้ำเงิน เนี่ยครับอย่างไรไหมครับเห็นครับบ้านสีฟ้านะครับ เขาทำบ้านได้สวยดี นะครับติดตาม คลิปวิดีโอท่องเที่ยวเดินทางนะครับผมวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของ เพื่อนบ้านเรานะครับผมได้ที่ YouTube Channel TheGuidelanna ครับผมขอบคุณที่ติดตามครับ